ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมสงครามปืนออนไลน์เช่นเคยนะครับ เออเรามาเล่นกันเลย ซึ่งวันนี้เราจะเลือก นักรบนี่ ที เรามาลอง นะอ้าว ก็ช่างเหอะอันเนี้ย เล่นดู ฝั่งนู้นดูท่าเหมือนจะโหดกว่าฝั่งเรานะครับ ลองดู เริ่มกดเริ่มดูว่า เลยเริ่มมันเถอะเริ่มมันเถอะ เออเนี่ยมีไอเนี้ยไอเนี้ย อะไรกล้อง กล้องนะฮะ นะฮะอะไรอะ ไม่ยอมกดสักทีอ่ะ อ้าว ตอนนี้ เราก็รอกันเป็นปีครับ ตอนนี้เหมือน มึงเตะคนมึงกดแล้วหมอนมึงเป็นคนไทยคนอังกฤษ เปิดกดกัน เอออย่างนั้นแหละเออ มา เอาเลยเอาลูกซองลืมเปลี่ยนปืนเอาไม่เป็นไร ปืนนี้อาจดีสุด แต่เวลาปืนเนี่ยมันยิงระยะไกล มันจะส่งผลเนาะมันจะ เอออันนี้เอาเอาดิเอาดิ เลือดแรกให้เลือดแรกไม่ใช่เลือดสอง หลบก่อน สองคำทีนึงนะ โอ้โหใครเมื่อกี้โอ้โหมากลเลยเหรอ หนึ่งชาร์จกระสุนกระสุน อันนี้ใครใครมา อะไรอะไรโอ้โอ้โอ้ เอาเอา ยิงแล้วไม่ไม่ขอโทษเดี๋ยวยิงแล้วไม่ขอโทษ โอ้ย แพ้ก็จนได้ อ่ะเล่นต่อ เออ double kill เลย ตอนนี้เราหาใครไม่เจอแล้วครับ เออโอ้ยเต็มเลย ใช้เพชรแล้วกัน อะไรเก้า แปด เก้าแปด ไม่มีอะไรเลยนอกจากนั้นว่างั้นนะ ไม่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 เป็นไงล่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ได้ เอาคืนแน่ โอ้โห ยิงนี่ก่อนยิงนี่ขอยิงให้ได้ก่อนเถอะ นัดเดียวจอด เอื้อ อันนี้เรามาเหรอ โซนที่ฟื้นฟูอาชีพชีวิตอะไรของมันก็ไม่รู้ ครับตอนนี้เพื่อนเราตายไปแล้ว ตอนนี้อย่าเพิ่งโอ้ย เกือบแล้วจะมันเหลามานี่ยิงแม่งเลยยิงแม่งยิงแม่งระเบิดระเบิดพลังมนุษย์ กระโดดกระโดด กระโดดแล้วกระโดด หันหลัง ยิงมันยิงมันตาย ช็อตกัน เก็บไว้ก่อน อะไรครับอะไรเอาเพื่อนคืนมา เอาชีวิตเพื่อนคืนมาเฮ้ยไม่ติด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  ติดติดติดกระโดดกูกระโดดกูกระโดดเอื้อตาย โอ้ยมันจะโหดขนาดนั้นเรามาดูเพื่อนเราโหเพื่อนเราเพิ่งเกิด หรือเปล่าเนาะ เก้าเนี่ยแล้วก็แปด โอ้ยอะไร อะไรเอื้อเฮ้ยเอาจริงดิ มามาเดี๋ยวเจอเขาช็อตปักสปาร์คช็อตสปาร์คช็อตสปาร์คช็อตสปาร์คเอื้อ แป๊บนึงนะ เอออันนี้ไม่ มันเคยเจอที่ไหนมาก็ โอ้ย มันก็ชุลมุนมาก เฮ้ยไม่ต้องมายิงไม่ต้องมาเฮ้ยไม่มีไม่มีไม่ยิงไม่ยิงไม่อีกนัดหนึ่ง เกิดใหม่ ด่วนด่วนศัตรูเกิดใหม่เรียกพวกแล้วยิงขามันยิง เออว่ะ ปืนมันโหดอ่ะ ยิงอะยิงเข้าไปใกล้ๆมัน ยิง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 ไม่โดนยิงโดน ปืนเนี้ยจะยิงอะต้องกระโดด ยิงไม่โดนอะไรอะไรอะไรเอ้ยอันนี้อันนี้เออ อ้าวแต่เราไม่ได้ยิงมันนี่หว่า ยิง อันเนี้ย ที่จริงผมเล่นโหดกว่านี้นะทำเป็นช็อตกันไม่ใช่ปืนกล ขอให้พูดก่อนได้ไหม ยังไม่ได้พูดเลยมายิงรัวๆคิดออกอะ อ้าวแพ้ จบ แพ้อย่างรวดเร็ว อะไรวะ แพ้เลย โอ้โหไปปืนก่อนก็ได้ ซ่อมแซมก่อน ติดตั้งนั่งเลย ปืนนี้แหละ มันนึงนะ มันต่อสู้กันหนึ่ง ตั้งหลัก อุปกรณ์ อยากรู้ว่าถ้าเกิด ปืนถ้าเกิด ขีดสีเหลืองอะถ้าเกิดเราไม่ซ่อมแซมจะเกิดอะไรขึ้น แต่ไม่ลองดีที่สุดรถหาย เอาไว้บางไม้ยังไม่เต็ม โอเคถึงตัวได้ไหม เฮ้ยไม่ยิงมันอันนี้เพื่อเรา เหมือนว่าจะไม่มีพวกนะ เอ้ยเหมือนมีพวกยังไงไม่รู้ ตอนนี้เราดู แล้วเราจะได้ไม่เล่นไหมเนี่ย ชาตินี้คงไม่ได้เล่น ออกดีกว่า เข้าอัตโนมัติ ไม่เล่นตอนหาที่เกียจเล่นมานาน เข้าได้ปะอ๋อ มือใหม่ก่อน โอเคครับ ไหนนี้แหละ กดดิ เราจะรอว่าเขาจะกดไหม ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ไม่กด ไม่ต้องเจอระดับยากเอาอัตโนมัติเลย คือไม่มีคนเล่นว่างั้น อีกแล้ว โอเคหมดระเบิด เกิดอะไรขึ้น ซีโฟ ใคร ซีโฟ ใครทำ ซีโฟ ตกเอาไว้ครับ อะไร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 นี่ยิงวัวตาย ดูครับโอ้ มันกระโดด เฮ้ยเกิดการยิงที่ไหนครับเกิดการยิงที่ไหนอ้าวมันหลบไปแล้ว อ้าวเว้ย มันอยู่โน่นว้า โอ้โหรอบชนะ วันตอนนี้เราจะไม่ตาย ตายทีนี้โห ไม่ตายแล้วครับผมยอม ไม่ตายเว้ยเราต้องอยู่ถึงที่สุด จุ ไม่มีใครอยู่ จุ ไม่มีใครอยู่ จุ ก็ไม่มีใครอยู่ จุ ต้องต้องจุ ไหน วิ่ง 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 ทอดทอดทอดรอบชนะ เย่ ตอนนี้ เราจะมาลองใช้ปืนพกกันนะโอ้โหปืนพกยิงโอ้โหอะไรนั่น นี่หลังปืนกลยิงเนี่ย ปืนบี้เขาเทพมาก นี่ปืนอะไร ดูเหมือนว่าจะเล็งได้แล้วก็ยิงกลด้วย เหลือก็สองคนว่าไง โอ้โห เต็มเลย โอ้ยเอา เอาเอาจบแล้วคนเดียว เร็วๆหน่อยเถอะ รีโฟมาและดังขึ้น อีกตั้งนาน โอ้โห หายเจอดิ เพื่อนเราเชื่อในตัวนายนะเพื่อน ว่านายไปผิดทาง เพื่อนเพื่อนอยู่นู่นดูนู่น ผิดทาง ทางนู้น เออ นี่แหละ ไม่ทันหรอก สิบเก้าเอาแปด เจ็ดเอาหกห้า สี่สาม ศูนย์จบ เอา ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย